มาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วดิ
มาทางไหนอ่ะมาทาง
นี้แหละ
พี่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 นี่นี่นี่พี่นี่นี่ เอ้ยมึงก็ช่วยดิกูเอาไม่ขึ้นอุ้ยหนัก
ไปแล้วไปแล้ว
วัดดิเออ
เล่นดิมึงเล่นดิ
อุ้ยอุ้ยเอาดิมึงก็ช่วยดิ
เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรกันมั่ง
โฉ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 ยืน
นี่ได้ไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
โฉยืนโฉ
ได้ไปกี่ตัวแล้ว
ยืนมึงก็ยืนฟังมึงก็ดูก่อนสิ แล้วมึงไม่ดูมึงถามอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็มันยังไม่กินก็เวลานี้เวลาว่างมึงจะยืนรออย่างเดียวไงยืนเงียบๆบ้าเปล่า
อ่ะแล้วถ้าตกไปนี่ก็หกพันเนี่ย
แล้วมึงจะ วางหา
มึงเนี่ย
ปัญญาอ่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมวิทย์แล้วพี่ช่วยผมนะสลับกัน
เออ วิทย์มึงนี่ใช้คำว่าวิทย์
เดี๋ยวผมวืดขึ้นมาแล้วพี่
วิทย์วัฒน์ วัดหรืออย่างก็วัด
รอหน่อยนะรอรอรอโอ้โหแล้วเลน ว่ามึงเช็ดเลนก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยวพี่ดู
เนี่ยระหว่างรอกูขอพูดกูขอ
อ่ะมึงก็พูดมามึงก็ถามมา
ถามว่าวันนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยที่มาเนี่ย
นี่ไงพี่เอาเก็บไปดู
ไหน
กูถามว่าได้กี่ตัวแล้ว
เอาแล้วตบขาเหรอ
ถามว่ากี่ตัวแล้ว
มึงคิดว่าเป็นเดินป่าเก่งแล้วมึงตบหัวกูได้เนี่ย
นี่นี่อันนี้นี่อันนี้เก็บเก็บปลาเนี่ยเก็บปลาที่ได้มาเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวจะดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนลองมาเทียบกับฝ่ามือมึงดิ เนี่ย
โอ้โหใหญ่อะนี่แค่เกล็ดนะ
จับเบสจับเบสจับเบส
ไม่อยากคิดถึงลูกกระตามเลยอะ
ถ้ารวมปลาก็ <laughs> ถ้ารวมตัวมันก็ใหญ่กว่ากูประมาณสองเท่าก็คือต่อยกันยากหน่อยอ่ะเหมือนกูต่อยกับแม็กเกเกอร์เล่นกับ
ต่อยกับปลาเนี่ยนะ
ก็ไม่เคยเห็นคลิปนั้นนะที่มัน
แล้วจะตีทำไมอ่ะ
สกี ที่มันต่อยกับฉลามดูข้างหลังวัดใหญ่
นี่นี่ข้างหลังพี่เขาก็เป็นญี่ปุ่นเป็นชาวญี่ปุ่นเข้าสุด
มีคนไทยด้วย
ไม่มี
มีมี
อย่าไปนินทาเขาหน่อยรู้นะ มีคนไทยมีคนไทยผู้หญิง มึงดูของมึงดีแบบพี่
อุ้ยคิดจะไม่แดกเลย
วางก่อนก็ได้คุยกันก่อน
โหปลายังไม่กินเลยว่ะต้องรอก่อนนะ
เอางี้ไหมมาหาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าระหว่างรอปลากินเนี่ยแต่ว่าคนมันไม่ครบปะดิ
นี่คนไม่ครบก็ไม่เป็นไรเว้ยมันมีเพื่อนรอเล่นเกมอีกมากมายเลยเว้ยใน Lita เนี่ยเป็นเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดเว้ยแค่เลือกคนที่ชอบนะครับผมก็สามารถแชทไปคุยได้เลยนะครับผมมาไอชอบคนไหนนี่เลือกเลย
คนคนเนี้ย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 
โหน่ารักทุกคนเลยว่ะคนนี้เหรอนี่ฟังเสียงก่อน
มาลงออเดอร์ไปวิ่งยิงกันไหมคะดันให้สุดแล้วหยุดที่ลมไปเปล่า
อืมโคตรน่ารักอ่ะโคตรน่ารักอ่ะ น่ารักจริงเอ้ยดูดูนี่นี่ทานุกิเขาชื่อทานุกิ
สวัสดีค่ะบอสถ้าบอสต้องการเพื่อนเล่นเกมออเดอร์จากมาได้เลยนะคะ
อือหือ
ถนัด mage carry ค่ะตำแหน่งอื่นบอสก็บอกได้นะคะ
ว้าวน่ารักจริงเป็นบอสเหรอตอนนี้เราอะเยอะแยะ
ลองลองฟังผู้ชายบ้างดิ
อ่ะผู้ชายผู้ชายอ่ะผู้ชายบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อมาร์กนะ เล่น main ป่าเป็นหลักนะครับ
โห
ตำแหน่งอื่นก็เล่นได้ตึงไม่แพ้กันแน่นอน หากสนใจก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ
สาวตึมอ่ะดูจากทรงแล้วนะ นี่ก็หล่อโอ้โหคนสวยๆหล่อๆเยอะเลยว่ะ
อยากฟังคนแรกของคนแรกได้ไหม
อ่าคนแรกนี่เหรอนี่เหรอ
นี่เออ
สวัสดีค่ะบอสชื่อน้ำตาลนะคะชอบเล่น mage ค่ะมีน้ำตาลในทีมอ่ะไม่แพ้แน่นอนค่ะมาเล่นด้วยกันนะคะ
น้ำตาล
โอ้โหนี่น้ำตาลน่าให้ไอเล่นไว้น้ำหนวด
พี่ถ้าหาเพื่อนกินไก่ในผับจีมีเปล่า
มีดิ
ถ้าอยากหาคนช่วยแบก อาร์ วีล่ะ
ก็มีดิครับ
แล้วถ้าอยากหาตี้ Free Fire มีเปล่า
มีอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยดีเกินแล้วถ้าอยากหาเพื่อนเล่นเกม Genshin Apex Legends L O L แล้วก็ Off Duty อ่ะมีไหม
มีทุกเกมเลยนะเว้ยยังมีฟีเจอร์นะครับผมให้เราคุยกันได้นะครับผมสามารถหาเพื่อนคุยกันได้คือถ้าแบบว่าไม่เล่นเกมก็ยังมาเล่นแอปนี้ได้นะครับ
โอ้นี่แหละนะ Lita เพื่อนเล่นเกมดีๆที่สุดแล้วต้องโหลดแล้วแหละ
ใครที่อยากมีเพื่อนเล่นเกมน่ารักน่ารักแบบนี้ รีบกดโหลดเลยใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับผมพิเศษคนที่โหลดจากลิงก์นี้เปิดแอปแล้ว search หานนทวัฒน์มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่และคูปองส่วนลดไปลองเล่นฟรีกันเลยครับผม ไปแล้วไปแล้ววัดดิเออ
มึงเล่นดิมึงเล่นดิ
อุ้ยอุ้ยเอาสิมึงก็ช่วยดิ มึงช่วยสิมึงช่วยสิมึงเอาดิแล้วมึงจะยิ้มนะ มึงช่วยสิแล้วมึงไม่ช่วยล่ะ โฉโฉโฉ
มึงหย่อนแล้วมึงก็หมุน
แล้วกูทำเป็นไหมล่ะ
มึงโอ้ย
อุ้ยกู
บอกให้มึง
โอ้แล้วแขนกูจะหัก
บอกให้มึงหย่อนแล้วก็หมุนอย่างนี้
เออเออ
มึงปล่อยมึงปล่อยเลย
เอากูช่วยหนึ่งสองสาม เอ้าหมุนหมุนหมุนหนึ่งสอง
แล้วมึงไปไอ้นี่
หนึ่งสองสามเดี๋ยวกูช่วยมึงไหมล่ะ เอาเอาดิหนึ่ง
ปล่อยกูก่อนสิ
กูกลัวมึงตกอ่ะเฮ้ยเอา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  ฟังกูตัวนี้ต้องสองคนเรา สองคนเรา
ไอ้ ไปเอาหัวกูออกดิ
สอง
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
เอาพี่เอา เอา พี่เอาพี่เอาดีดีพี่เอาพี่เอาพี่ โอ้ย
ปล่อยแม่งหลุดไปมา
พี่เอาดีๆเอาดีๆพี่
เฮ้ยมึงมานี่ก่อนดีพี่
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของของเราใช้ทีมป่ะ
อุ้ยมึงระวังไข่แตก
อุ้ย
หย่อนไปแล้วก็หมุน
ให้แต่คนผอมๆมาทำ
เอ้า
ยังไม่ยังยังอยู่
ทำไมมันเบา
ยังอยู่
เอ้าทำไมเบายังอ่ะ
อยู่ยังอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยงัดสิก็หมุนก็หมุนให้มันมาใกล้ๆก่อนแล้วทำไมมันหมุนไม่ออกวะหมุนไม่เป็นอ่ะ
เออมันแข็งอ่ะ
อะไรแข็ง
เนี่ยที่หมุนอ่ะ
มันแน่น
อุ้ย ไม่ขึ้นสักที
ที่หายหมดแล้ว
นี่ครับพี่
ติดอยู่
แต่มันไม่ออกนี่แหละประเด็น
มันติดเหรอ
มันไม่ติดหรอกมันไม่มาเนี่ย
มันมี
มึงดูดิ มึง มึงช่วยไหม
กูเองเดี๋ยวกูเอง
เอาช่วยกันช่วยกัน เออเออพี่เออเออ เออพี่
มาแล้วกูเอาสุดมึงเกาะอีกแล้วมึงจะ มึงจะหลบทำไม
เดี๋ยวกูกลัวมึงตกน้ำ พี่ถอยไหนไหมไหมมันมีขึ้นแล้ว พี่ใหญ่พี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พี่ชายผม
ออกไปไกลๆกูดิ
พี่ครับน้องชายพี่พูดดิ
ครับน้องชายพี่
พี่ชายผม
เดี๋ยวพี่จับให้
พี่ชายผมเอาพี่ชายพี่ชายเร็วเร็วเร็วพี่ โอ้โหตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่
แรงเริ่มหมดแล้ว
ปลานะ
กู
เห็นไหมมันเริ่มมาแล้วพี่ โห เก่งเว้ยทศกัณฐ์ยูไนเต็ดเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยหลุด
ทศกัณฐ์ยูไนเต็ด ร้านเหล้า ป้ายโฆษณาร้านร้าน
มีเวลาอ่านแต่ไม่มีเวลาช่วยกู
เอาเอาเอาพี่เอา มึงไหว
สั่นสั่นสั่นนิดหน่อยสั่นนิดหน่อย
มึงไหวไหมเนี่ย เอาเอางัดงัด พี่โฉเอาพี่เออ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 
นั่ง แต่มันจะปวดหลังนะ
เออ พี่มาพี่ไป
ทิมท้องกู
เอาขึ้นมา
นี่ดิ
เออไอ้ซื้อพอดีซื้อ
ไอ้ซื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือบุ้งกี่เราอะ พี่บุ้งกี่พี่
เอาเล่นเอาไอ้เล่น เล่นไป
เอา
มาเดี๋ยวกูช่วยครึ่งทางครับเปล่าหรือมึงจะเอาเลยเองเลยสองคน
ช่วยดี
เอาไอ้เดือช่วยเดือช่วยเดือ
ขี้จะแตกแล้วเนี่ย
โอ้โหมุมนักตกปลาเลยมุมนี้
ขี้ปลานะ
ขี้กู ดูดิ
นี่ครับผม
ได้แดงไงกูบอกแล้ว
นี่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 ให้พี่คนนี้มานี่
ไป
โอ้ดูดิ
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวนี้ใหญ่
รอตักเลยนาย
ใครกะ
มึงแหละ
มา
โอ้ เกม
กูพร้อมตะคุบ
ปลาหรือเปล่าวะน่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยหลุดไปแล้ว
โอ้
โอ้
พวกมึงนี่แหละ
ไม่หลุด
มึงอะไรวะแล้วกูแยกกันมาตั้งนาน
มันเกี่ยวมันมันเกี่ยว
โอ้ ดูดิ ที่เราทำมาดูดิพี่ ดูดิ ที่เราทำมา
เอาใหม่นี่เอาคันนี้เลยรอเลย
แข่งกับกูไหม
กูลงแล้วอ่ะที่รู้ๆอ่ะ
มึงแข่งกูไหม
ของกูลงแล้วอ่ะที่รู้ๆ
กูมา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 
อะไรมึงมายุ่งอะไรกูอยู่ฝั่งนี้
เปลี่ยนอย่างไร
พี่ชายของผมเลยมันนิ่งยังพี่
ไอ้กระสอบ
เองจะเปลี่ยนเหยื่อปะล่ะเองจะเปลี่ยนเปล่า
ก็ได้ก็ลอง
ขึ้นมา
มึงดูคันกูก่อน
นี่มึงคันกูไหมล่ะ นี่เรียบร้อยกูบอกเลย
มึงมึงดูของกู ลากสิบล้อมาเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ฝั่งนี้เล่นฝั่งนี้
เล่นฝั่งนี้เฮ้ยเอ้า ลงไปดิลงไป
เอาเอาเอา พี่ชายผม
มา
เออ ไอ้หน้าปวกเร็ว ไอ้เอาดี
ไอ้จะติดเล่นดิ
ๆจะติดเล่น
ลองติดเล่น
อย่าโกหกกันมันไม่หนักขนาดนั้นหรอก เอาเอาน้องเอา
เอ็งลองปะเราไม่ต้องแข่งก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
เอาช่วยกันช่วยกัน เอาพี่วัดเออ
เอ็งหมุนเนาะ
เอา
เอาแล้วพี่วัด เอ็งหมุนนี่
พี่
พี่ก็วัด
พี่วัด ครับ
อย่าหยุดดิอย่าหยุด เอ็งหมุน
พี่วัด ผมหมุน
อ่ะ
พี่วัด แล้วผมหมุนให้พี่
ติดตลกก็ติดอะไรเนี่ย
เอา มึงไหวไหมเนี่ย
มึงก็ดูเอาดิ
พี่
เหนื่อยยิบ
พี่ชายผม พี่
พี่บางไปถือกล้องให้ไปถือจริงจริงจริงพี่เหรอ
นึกไปจริงจริงทีเถอะ
ไม่ไหวแล้วจริง
ไปพูดจะพูดไม่รู้เรื่องเลยไอ้
ปวดหลังหมดแล้ว
อุ้ยนู่นพี่
มึงอยู่นี่
พี่ฟังผมเอาหนึ่งสองสามแล้วผมงัดพี่หมุนดิพี่หมุน
เอาเองไม่บอกตั้งแต่แรก
หนึ่งสองสามพี่หมุน นี่นี่นี่
ดูตัวตึงเลย
เดี๋ยวมึงดูมึงดูกู เดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวมึงดูกู มึงดูกู
เออเล่นไหม
ผมโอ้โหแขนจะหัก พี่ พี่ทำอะไร โอ้ย กูเหนื่อยว่ะ
เขามีพวกเอ็มร้อยคาราบาวป่ะวะ
อุ้ยเฮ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 ้ยเป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องเลย
มาแล้วเนี่ยไอ้เตรียมสวิง
เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลยมันมาแน่ นี่มันนอนแล้วพี่มันนอนแล้ว
เอา
เอาแล้วทำทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงทำทำไม
ไม่ตกทำไมอ่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ทำอะไรเนี่ย พี่พี่ช่วยป่ะ พี่ช่วยผมป่ะ
มึงไปแกตีนกูดิ
พี่ช่วยผมได้ไหม
มามา
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่มึงไปไกลกูเลย
เออ โอ้โห
พี่แรงเหลือเนี่ยพูดถึงว่า
พี่น่าทำตั้งแต่แรก
แรงหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
ปลาเหรอ
กูเนี่ย
อ๋อพี่ เฮือกสุดท้ายอ่ะพี่เฮือกสุดท้ายอ่ะ
ไอ้นั่นหน้าแดงไอ้ที่จวบแล้ว
พี่หยวก
อุ้ยตัวบางใหญ่
ไอ้มึงเล่นมึงดิเฮ้ยกูหนักจริงเว้ย
ไอ้ท้อไอ้ท้อ
ไม่มีแรงอ่ะ
นี่เดี๋ยวมันก็มา
โอ้ปวดหลัง
หลับสบายวันเนี้ยกูบอกเลย ไม่ตื่นอ่ะ
มาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็วดิ
มาทางไหนอ่ะมาทาง
นี้แหละ
พี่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 ขึ้นมาดิพี่หัวอยู่ไหนพี่
แป๊บนึง
พี่หัว พี่ชายผม
มึงไปอยู่ในห้องไป
นี่นี่นี่พี่นี่นี่ก่อนเออเอ้ยมึงก็ช่วยดิกูเอาไม่ขึ้นอู้หนักหนัก โอ้โหโอ้โห เป็นไงครับ สุดไหมครับ
ว่าแล้ว
แล้วจะออกยังไงอะไรนะครับ
เอ๊ะลองเทียบตัวดิ
ไม่เทียบ
เทียบ
ทำยังไงอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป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 
ไอ้เจมส์จับขึ้นมาอย่างเงี้ย
มาแบลวิกมา
จับถืออย่างเงี้ยถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ยไปช้อน
พี่มึงฟังกูไหมเนี่ยไปเอาวิกมาวิกมาใส่ตาเอาวิกมาใส่
ไอ้ปามันเจ็บอยู่มึงก็ไปเล่นมัน
โอเคปล่อยเข้าไปปล่อยเลย
ให้มันน้ำกินกัน
ผมก็ปล่อยลงไปทีเดียวมันกินข้างล่าง
เออ เอา
เอาเร็ว
เอาไปเอาไป ไปแล้วจ้า โอ้เขาท่าเขาท่าเว้ยนี่
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
ไปนั่ง
สี่อะ
สี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วสำหรับวันนี้
เดี๋ยวรอดูตัวใหม่
ดูตัวใหม่ๆเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยจริงนะเว้ยเสียตังค์เพื่อมาเหนื่อยอ่ะ หนุกไหมเนี่ยพี่ชอบปะเนี่ย
ชอบชอบชอบแต่เหนื่อย
เหนื่อยหน่อยเหรอ
แต่ว่ามันคือกีฬาไง แต่หลังย่อ
หลังเดียวโอเคโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวรอกัน เอาดิไอ้มารอนี่ไอ้มารอนี่เดี๋ยวกูเชียร์เพื่อนกูอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โห
มันเกี่ยวนี่หว่า
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันไปทำไมทางนั้นน่ะอ้าว นี่นี่นี่ดูเพื่อนกูดิดูเพื่อนกูมันมืดแล้วนะครับทุกคนมันอาจจะแบบไม่ได้อะไรมากมายเนาะ
ใช่
โมโหเหรอ
ไม่กูด้วย
นี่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 
พี่เก่งนะตอนนี้ ตกแต่ปลาเลยน่ารัก
มั่ว
เอาเร็วเร็ว
มั่วมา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 สวิงสวิงสวิงผมขอผมขอผมขอ ผมขอผมขอ
เรียกหน้าที่จัด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เพื่อน
เอา
อู้ เดี๋ยวผมเองนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพยายาม ยกขึ้นเลย
ระวังเบ็ดเอาขึ้นมา
อุ้ยปวดอ่ะอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ามันใหญ่กว่าตัวนี้แล้วไหม
ตัวเล็กมา
เอาน้ำมันหน่อยเอาน้ำมันหน่อย
เบียร์ป่ะล่ะกินเบียร์ป่ะ
กินตัวเหลืองกันหน่อย
เออยกโอ้โหตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตีดูดิตีดูดิ
กี่กระดานวะ ลองวัดได้กี่กระดาน
ไหนไหนขอนี้หน่อยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัด
ไป
ไปครับไปครับ
ไปสิ ไม่มึงดันหัวดิ
ไป โอเคโอ้โห บักใหญ่เว้ยบักใหญ่เว้ยดีเว้ย นี่นะครับผมแอป Lita นะครับผมใครสนใจนะครับผมอยากหาเพื่อนเล่นเกมนะครับผมแอป Lita นะครับเป็นแอปที่ดีที่สุดสำหรับการหาเพื่อนเล่นเกมนะครับใครอยากโหลดนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ